ชาวอโศกเราเนี่ยชุมชนชาวอโศกนี่เป็นแดนศิวิไล ซึ่งไม่ได้พูดเล่นหรอกเป็นจริงๆของโลก เป็นจริงยิ่งกว่าสังคมยูโทเปียที่โทมัสมอร์เขา จินตนาการไว้และเขาก็ไม่มีจริงไม่เป็นเพียง เพราะเขาไม่สามารถรู้จัก ความคนมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นได้เพราะจิตวิญญาณ แดนศิวิไลก็เป็นแดนของคนที่ ชัดเจนที่สุดก็คือแดนของสาราณียธรรมหก คนที่อยู่ด้วยกันนี่มีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมจริงๆ อยู่กันอย่างเอื้ออาทรกัน ช่วยเหลือเฟื่อฟายกันจริงๆมีความรักกันมีความเคารพกัน มีการเกื้อกูลแบ่งแจกช่วยเหลือไปเกื้อกูลกันจริงๆไม่วิวาท ไม่วิวาท สามัคคี เป็นเอกีภาวะเป็นเอกภาพกันอย่างงดงามจริงๆยังชาวอโศกเราเนี่ยชุมชนชาวอโศกเนี่ยเป็นแดนศิวิไล ซึ่งไม่ได้พูดเล่นหรอกเป็นจริงๆของโลก เป็นจริงยิ่งกว่าสังคมยูโทเปียที่โทมัสมอร์เขา จินตนาการไว้และเขาก็ไม่มีจริงไม่เป็นเพียง เพราะเขาไม่สามารถรู้จัก ความคนมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นได้เพราะจิตวิญญาณ จิตวิญญาณมีพุทธพจน์เจ็ด มีสารณียธรรมปิยกรณะครุกรณะสังคหะ อวิวาทะสามัคคียะเอกีภาวะจริงๆแล้วก็มีพฤติกรรมของวรรณะเก้าอย่างแท้จริง เป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นคนพาเจริญ เราเจริญไปสู่คนจนเป็นความจนเป็นคนจนเจริญนะแล้วเขาไม่รู้จริง เขาไม่ได้อยากเป็นคนจนอย่างที่เขาเป็นกันหรอก แต่เขาไม่เข้าใจว่าเป็นคนจนอย่างนี้นะเป็นความจนสุดประเสริฐเพราะจิตวิญญาณเข้าใจว่ามาจนคืออะไร จนแบบนี้คือจนกิเลสมันหมดความเป็นของตัวเป็นตัวตน ไม่หมดก็เหลือน้อยมันจึงอยู่สงบได้ ถ้าไม่เหลือน้อยคุณมาอยู่ร่วมไม่ได้หรอกคนกลุ่มนี้ คุณก็จะเป็นคนที่โดเดโดเดโดเดนิวแซนอยู่ในหมู่เนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจนว่ามันเป็น แกะดำในแกะฝูงแกะขาวอ่ะ หรือแม้ว่าจะไม่ดำสนิทก็เป็นเทาๆอะไรก็เห็นอยู่ในหมู่
แตกต่างเลย
กลุ่มแกะขาวอ่ะ นะ ซึ่งเป็น
ความต่างนะครับ
แบบขัดออกมาเป็นความต่างกันอย่างจะเห็นชัดเจนนะมันเป็นไฮคีไม่ใช่โลคีอ่ะ ซึ่งชาวโศกเราเนี่ยอยู่ได้อย่างรู้จักและก็เป็นได้ตามขั้นตอน มันมีสัดส่วนมันมีเดฟมันมีความแตกต่างเป็นขั้นเป็นตอนกันอยู่ผสมกันอยู่ นะ มันก็ไม่ใช่ราบเป็นหน้ากลองทีเดียวหรอก ท่านจึงเรียกว่ามันเสมอสมานกัน สามัญญตาเสมอสมานกันอยู่เยอะเนี่ยโสดาเสมอโสดาสกิทาเสมอสกิทานาคาเสมอ สกิทานาคาเสมอนาคาอรหันต์เสมออรหันต์ หรือผู้สูงคนนั้นก็ยิ่งเข้าใจในความที่จะ อยู่ร่วม อย่างปลองดองประนีประนอมสามัคคีอย่างดีเลย สรุปเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ประเสริฐสุด เป็นกลุ่มคนที่สำเร็จ ในการเป็นอยู่ในการบริหาร แม้แต่ที่สุด มีอิสระเสรีภาพเต็มที่ มันไม่มีคนที่จะ เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติหรือประพฤติปฏิบัติจนบรรลุสูงสุดได้ อย่างชาวอโศกนี้อีกแล้วในโลก อาตมาพูดอย่างนี้คนก็ฟังแล้วหมั่นไส้เขาก็ไม่ค่อยมาสัมผัส พอสัมผัสเขาก็สัมผัส ยังเข้าไม่ถึงอ่ะ ภูมิปัญญาของเขายังไม่พอที่จะรู้ได้ว่าสิ่งนี้สูงสุด เพราะฉะนั้นมีคนบอกว่าโอ้อโศกเนี่ยมันไม่ได้รับรางวัล Nobel Prize หรอกเขาจะไปได้ยังไงกรรมการ Nobel Prize มันจะมารู้โลกุตตรธรรมนี้ได้ยังไง ที่มันจะให้รางวัล ถ้ามันเป็นสัจจะอาตมาก็เข้าใจอย่าว่าแต่กรรมการ Nobel Prize กรรมการ ต่ำกว่านั้นอะไรกันนั้นก็ยิ่งจะไม่รู้ใหญ่เลยต่อให้กรรมการ Nobel Prize รู้ความเป็นคนสูงสุดเลยนะ เก่งยอดไม่เก่งยอดอะไรนะดีสุดไม่ดีสุดอะไรเนี่ยนะ เขาไม่สามารถมารู้ โลกุตระบุคคลอริยบุคคลแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยแบบโลกุตระเนี่ยเขาไม่รู้หรอก
เขาจะรู้แต่ศิวิไลอย่างที่เขา
ศิวิไลอย่างที่เขารู้ใน concept ของเขา
คือมีความเจริญ มีความพัฒนา
เขาก็เอาความสงบเป็นที่ตั้งเหมือนกันแต่ความสงบของเขายังไม่ละเอียดพออย่างนี้ ยังมี มิติต่างๆอีกหลายอย่างที่เขายังไม่ถึง นะ หลายมิตินะหลายนัยยะมากเขายังเข้าไม่ถึง นะ เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติหรือมาทำได้อย่างที่อาตมาพาของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติยุคนี้เนี่ย มันเป็นยุค มนุษย์ฉลาดที่สุดแล้ว และมันก็โง่ที่สุดในฉลาดนั้น ความฉลาดกับความโง่นี่คู่กันนะ เพราะงั้นพวกเราเนี่ยเป็นความฉลาดที่สูงกว่าฉลาดและก็ รู้โง่หมดโง่ยิ่งกว่าความโง่อีก จนบางทีคนอื่นก็มามองว่า ไอ้พวกนี้โง่จริงๆมีกินก็ไม่กินมีใช้ก็ไม่ใช้แล้วมาถูกโพธิรักษ์หลอกโอ้ย ทำไมมันโง่จริงๆรู้ตัวเปล่า ให้โพธิรักษ์หลอกอ่ะ <laughs> หลอกก็เต็มใจให้หลอก
เพราะท่านเคยเขียนไว้ในเราคิดอะไร อาตมาหลอกได้เฉพาะคนที่มีความฉลาด เป็นคำที่ย้อนแย้งกันครับ
ใช่ อาตมา คำสอนของอาตมาหรือคำบรรยายของอาตมาคำพูดของอาตมาเนี่ย มันเข้าใจได้และก็ยินดีตาม เชื่อถือจนกระทั่งมาปฏิบัติตามได้มรรคได้ผลตามเนี่ย โอ้โห มันต้องมียินดีเป็นตัวตั้งเป็นฉันทะ เป็นมูลกาเป็นข้อต้นของมูลสูตร10เลย คุณจึงจะมาปฏิบัติให้เป็นมนสิการ มนสิการของคุณจะเป็นโยนิโสมนสิการ เพราะสัมมาทิฏฐิ คุณจึงมนสิการเป็นโยนิโส ถูกต้อง แยบคายละเอียดละอองถ่องแท้ได้ เพราะคุณมี สัมมาทิฏฐิจริง จึงจะมามนสิการพวกที่ไม่สัมมาทิฏฐิจริงก็ไปมนสิการเขาก็ทำใจในใจของเขาเหมือนกัน อย่างพวกหลับตาหรือพวกไปทาง สังคม เรียนรู้ฉลาดเฉลียวไปทาง วิชาความรู้โลกโลก เขาก็ว่าเขาเรียนทางศาสนาเหมือนกันแต่ศาสนามันเป็นโลกีไป บานทโรโทไป มันไม่เข้าโลกุตระ เพราะฉะนั้นเขาจึงปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติไม่เข้าใจ ไม่ต่อเลยแค่มนสิการเขาไม่เข้าใจแล้วมิจฉาทิฏฐิแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เห็นความจริงว่าการปฏิบัติธรรมต้องมีผัสสะเป็นสมุทัย เนี่ยมูลสูตร10เนี่ย ข้อที่3มีผัสสะเป็นเหตุในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเขาไปหลับหูหลับตาหรือว่าเขาไปสัมผัสโลกีหมดเขาไม่มาสัมผัสที่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็เรียนรู้ตัวนี้เวทนาตัวนี้ แจกก็เป็น108ตามพระเจ้าสอนไว้อาตมาก็เอามาแจกให้ฟังหมดแล้ว แยกเคหสิตเวทนา18ออกมาให้เป็น เนคขมสิตะ18ให้ได้ แยกแล้วก็รู้ทันด้วยปัญญากิเลสก็ลดลดลดออกจากกามออกจากปฏิฆะ ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหมดเป็นอุเบกขา เนคขมสิตะอุเบกขาเวทนาสุดท้ายเลยแล้วทำเนคขมสิตะอุเบกขาเวทนานี่ให้ครบ เป็นอดีต นะ ในปัจจุบันนี่เป็นอดีตเพราะฉะนั้นอนาคตมาอีกเท่าไหร่เท่าไหร่ ได้ แข็งแรงหมด เป็นปัจจุบันที่จบกิจเลย นะเต็มเวทนา108เลย ผู้ที่เขาปฏิบัติธรรมทุกวันนี้ไม่ว่าสายหลับตาหรือสายลืมตา ไม่ได้เข้าใจอย่างอาตมาพูดหรืออธิบายได้อย่างอาตมาอธิบายนี่หรอก เพราะเขาไม่มีสภาวะจริงและก็ไม่รู้ลำดับต้นกลางปลาย เป็นเหตุอย่างนี้ จากเหตุนี้จึงเป็นผลนี้จากเหตุนี้จึงเป็นผลนี้จะเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นเหตุปัจจัยแก่กันและกันไป ทั้งหมดเขาไม่รู้อะ มันก็พูดไม่ได้ สภาวะธรรมก็ดี เวทนาเป็นอย่างไรแท้ๆสัญญาเป็นอย่างไรจริงๆสังขารเป็นอย่างไรแท้ๆจริงๆเขาก็ยังไม่ค่อยชัดสับสนอยู่ เจตสิกสามนี่รวมเป็นวิญญาณจริงเขาก็ไม่รู้จักวิญญาณที่จริงได้เพราะเจตสิกสามนี่เขาไม่ชัดเจน เขาแยกรูปแยกนามออกมาศึกษาไม่ชัดเจนไม่เก่งไม่รู้ถ้าเป็นสภาพสองเนี่ย ต้องศึกษาสภาพสองกันเท่าไหร่เท่าไหร่ จนกว่าจะ ยาวไปถึงอายตนะ ผัสสะเวทนา
ผัสสะเวทนาตัณหา
เป็นตัวปฏิบัติแท้ ตามมูลสูตร มีผัสสะเป็นเหตุ มีเวทนาเป็นที่ประชุมลง แล้วก็ปฏิบัติที่เวทนาเนี่ย จนเกิดเป็นสมาธิสัมมาสมาธิเข้าใจเจโตปริยาน16สมาธิตัวนี้คือสมาหิโต ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เจโตสมาธิ ที่เขาไปเห็นกันรู้กันเป็นของเดรัจฉี นี่มันของพระพุทธเจ้า พอมีจิตรู้จริงๆเลยในเจโตปริยาน16รู้ราคะโทสะโมหะ จริงๆเป็นสภาวะจริง และทำออกทำให้มันเป็นไม่เป็นวิตโทสะวิตราคะวิตโทสะวิตโมหะ มันเพิ่มมันเริ่มทำได้เป็นวิกิตังจิตตังสังกิตังจิตตังก็รู้จริงๆเลย ว่าสภาวะจิตของเรามัน ได้แล้วแต่มันก็ยังไม่ มันยังยากอยู่ ยังเป็นก้อนแข็งๆแข็งๆหรือว่ากระจัดกระจายฟุ้งอยู่เป็นวิกิตังหรือเป็นสังกิตังเป็นก้อนเป็น นั่นก็ยังไม่ละเอียดยังไม่ ออกขยายกระจายอย่างรู้ชัด ก็ทำให้มันสูงขึ้นเป็นมหคตะ ที่เจโตปริยาน16อาตมาไล่ไปตามพยัญชนะแต่ละตัว อธิบายสภาวะสู่ฟัง เป็นมหคตะมันไม่เป็นมหคตะมันไม่เจริญขึ้นมันไม่ยิ่งขึ้นมันไม่ประเสริฐขึ้นมันเป็นมหาไม่เป็นอัคคะ คุณก็รู้ว่าจิตของคุณมันไม่เป็นอมหคตะ อ๋อได้แล้วเจริญขึ้นก็เก่าประเสริฐขึ้นก็เก่าแล้วยิ่งใหญ่อัคคะขึ้นแล้วดีขึ้นมากขึ้นแล้ว มหาขึ้นมาได้ คุณก็จะเห็นของจริงเลยว่าจิตของเราเจริญ มหคตะหรือจิตมันไม่เจริญเลยดีไม่ดีมันเสื่อมก็จะรู้ เพราะฉะนั้นทำได้ดีเป็นมหคตะแล้วก็รู้ว่าจิตเราเจริญ สอุตระเจริญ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  สอุตรังจิตตังแต่เจริญกว่านี้ยังมีอีกยังไม่มียังมันยังไม่จบรู้อีกว่ายังไม่ถึงอนุตตรังจิตตัง อย่างนี้เป็นต้น ก็ภาคเพียรทำที่เหลือที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบจนมันครบสมาหิตัง หรือวิมุตติ ตรวจสอบอสมาหิตังตรวจสอบอวิมุตติ จนครบวิมุตติญาณทัศนะสมบูรณ์จบกิจเลย นี่คือเจโตปริยาน16ที่อาตมาสาธยายสภาวะสู่ฟังเพราะอาตมามีสภาวะเหล่านั้น ไม่ได้พูดโดยพยัญชนะ ท่องตำรามาอะไรมาเพราะตำราก็ไม่ได้พูดอย่างอาตมาทีเดียวเนี่ยอาตมาพูดภาษาของอาตมาเอง ภาษาไทยๆที่พวกเราเข้าใจเนี่ย และมั่นใจว่านี่ไม่ผิดเลยมีแต่ความถูกต้องด้วย เข้าใจง่ายกว่าที่ เขาแปลตามพยัญชนะมาอาตมายังขอบคุณเขาแปลพยัญชนะมานะเป็นภาษาไทยมันก็เป็นสำนวนพระไตรปิฎกอะไร <laughs> เป็นสำนวนบาลีบางทีมันก็ ฟังยากเข้าใจไม่ได้ยังไง สังเวยที่บวงสรวงแล้ว มี
ก็เลยเข้า
ยัญญพิธีที่บูชาแล้วมีอย่างนี้คุณจะเข้าใจง่ายๆได้ยังไงว่ายัญจะบูชาแล้วมันเป็นยังไง สังเวยที่บวงสรวงแล้วมันคืออะไร
ก็เลยไปเข้าใจถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยไปเลอะเทอะกับพิธีการพิธีกรรม
ครับ
ยัญญพิธีหรือว่าการเซ่นไหว้บวงสรวงอะไรกันไปกันใหญ่
ที่พระท่านอธิบายแจกแจงเจโตปริยาน มาทั้งหมดนี้ นี่ก็คือหลักวิชาว่าการจะเป็นคนจนอันมหัศจรรย์จะต้องทำอย่างนี้กันถึงจะเป็นได้
ใช่
คนจนอย่างเรานี้เป็นไม่ได้กันง่ายๆใช่ไหมครับพระท่าน
ใช่ใช่คนในโลกไม่ใช่อย่างเราเสียเราเป็นง่ายกว่าพวกอย่างโลกเขาจะมาเป็นอย่างนี้ไม่ง่ายหรอกยากยาก ยากมาเป็นอย่างนี้พวกเราก็ง่ายกับเขาแล้วก็เห็นจริงมีปัญญาแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ปฏิบัติได้จริงจึงมามีความอยู่เป็นอยู่อยู่รวมกันอยู่เนี่ย สบาย
จนกว่านี้จะมีอีกไหมครับพ่อท่าน
นะ
คนที่จนกว่านี้จะมีอีกไหมครับ
ไม่มีแล้ว พวกเราเนี่ยจนสมบูรณ์แบบแล้ว จนกว่านี้ไม่มีหรอก เฉลี่ยแล้วเนี่ย นะหลายคนที่ไม่มีสมบัติส่วนตัวจริงๆเลยในมั่นใจว่าอยู่ได้ไม่อดตาย แม้จะเจ็บจะป่วยแม้จะมีเรื่องลำบากลำบนส่วนไหนยังไงในชีวิตนี้ไปจนกระทั่งมัน จะตาย ก็ สบายไว้ใจหมู่กลุ่มเพิ่งเกิดเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายอะไรกันได้จริงๆ แล้วเราก็มีชีวิตของเราให้ประเสริฐขยันหมั่นเพียรไม่ขี้เกียจขี้คร้านไม่เป็นนั่งเอาเปรียบเอารัดคนอื่นกินแรงคนอื่น เลี่ยงหลบๆอะไรไม่เอา เราก็ขยันเพราะเราฝึกฝนเราขยันวิริยานภัทวิริยะในการ ปรารภความเพียรขยันน่ะมันเสียตรงไหนมันไม่ได้เสียหาย คุณจะเป็นอรหันต์คุณก็ไม่เสียหายคุณจะเป็นพระโพธิสัตว์คุณก็ไม่เสียหายที่คุณจะ มีความเชี่ยวชาญชำนาญในวิริยารัมภะ เนื้อในความวิริยะอุตสาหะมันเสียหายตรงไหนมันตกต่ำที่ไหนอ่ะ มันไม่มีใครขี้เกียจหรอกคนที่เข้า ถึงขั้น แม้โสดาบันความขี้เกียจมันก็เป็นอบายมุขแล้ว มันยิ่งสกิทาอนาคามันหายไปเลยความขี้เกียจน่ะ ไม่ต้องพูดถึงอรหันต์เลย ขออภัยอย่างอาตมาเนี่ย จนกระทั่งผู้ดูแลบอกนี่นอนทะบังเลิกพักทะมั่ง อาตมาก็ไม่รู้จะว่าไงอาตมาไม่ได้ ไม่สบายไม่ได้ดักอะไรไปได้อยู่อะ แต่มันก็ มันเกินที่เขาบอกว่ามันควรพักแล้ว มากมายนัก อาตมาก็ไม่ ดื้อดึงอะไรแล้วก็เอา ซึ่งมันเป็นวิสัยที่เกินจะเข้าใจ เช่น มาพูดถึงวิสัยที่สำคัญอันหนึ่ง คือฌานวิสัย เขาเข้าใจไม่ได้ในโลกเพราะมันเป็นอจินไตยฌานวิสัยของพระพุทธเจ้า ส่วนฌานวิสัยที่ไปหลับตานั้นโอ้ก็เข้าใจกันได้ก็ทำกันได้ด้วย แต่ฌานวิสัยของพระเจ้านั้นมันจะแค่เข้าใจแต่เข้าใจได้ง่ายๆแม้พวกคุณก็เถอะ ฌานวิสัยของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ไปหาสถานที่ที่จะอยู่ปฏิบัติไม่ต้องไปเสียเวลาปฏิบัติ ไม่ต้องเตะท่าอะไรอะไรไม่เลยฌานคือปฏิบัติหนึ่งมีศีล ต้องมีศีลไม่งั้นคุณเป็นฌานไม่ได้ตาม เกณฑ์ของชีวิตเลย คุณต้องเกี่ยวข้องกับสัตว์ ปฏิบัติและคุณต้องเรียนรู้จริงๆว่า สัตว์เดรัจฉานก็ตามสัตว์คนก็ตาม คุณปฏิบัติแล้ว คุณยังเบียดเบียนเขาไหม คุณยังเอาเปรียบเขาไหม คุณเสียสละให้เขาได้จริงไหม มันจะรู้ความจริงที่เราเป็นจริงเลย ได้จริงเป็นจริงด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆใจเลย เนี่ยอยู่กับ คนก็ดีอยู่กับสัตว์ก็ดีเนี่ย ซึ่งสัตว์เดรัจฉานจริงๆก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากหรอกปล่อยมันอยู่ตามยถากรรมของมันก็พอแล้วอย่าไปยุ่งกับมันมากนะ แค่คนนี่ก็เถอะต้องสัมพันธ์กันต้องเกี่ยวข้องกันต้องทำงานร่วมกันต้อง ขาดกันไม่ได้เนี่ยมันอันนี้เราเรียนให้ดีให้จิตของคุณ จนกระทั่งบรรลุ มัชฌิมา เรียบร้อยมัชเชนธรรมเรียบร้อย เป็นอนุปคัมมะเรียบร้อยคุณก็อยู่ก็อย่างสบาย นะ เพราะงั้นคนที่จะมีฌาน เนี่ย ผู้ที่เป็น ผู้มีฌาน เอาลักษณะที่มันเป็น สิ่งที่จะต้องเอาออกจากฌานให้ได้ก็คือไม่มีนิวรณ์ห้า ฌานคือไม่มีนิวรณ์ห้า ฌานคือปัญญาญาณฌานคือญาณ ฌานคือความรู้อาการของจิต ที่มันมีตั้งแต่นิวรณ์ห้าอย่างหยาบกลางละเอียดไปหมดทุกอันแหละจนกระทั่งถึงข้อสุดท้ายวิจิกิจฉา สงสัยว่าเอ๊ะเรายังมีหรือเปล่า เหลือเปล่าหรือไม่เหลือแล้ว หมดวิจิกิจฉาเลย หมดสะอาดบริสุทธิ์จริง ตรวจด้วยเจโตปริยาน16นี่โอ้โหบริบูรณ์ และแข็งแรงตั้งมั่นด้วย เป็นสมาหิโต วิมุตติเด็ดขาดแน่นอน มันจึงไม่ได้ไปงมงายไม่ได้ไปมืดมืดบอดบอดไม่ได้มันสว่างกระทบสัมผัสฌานของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นสามัญ ปกติ ไม่ต้องไปหาวิธี ไป หาสถานที่ หาโอกาสหาเวลาเตะท่าสร้าง ต้องตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นอะไรปฏิไม่ใช่ ปฏิบัติตามหลักจรณะ15วิชา8นี่แหละเกิดฌาน1 2 3 4จนกระทั่งได้ฌาน4โดยไม่ยากโดยไม่ลำบากในฌานทั้ง4รู้ขั้นตอนของความเป็นฌานขณะนี้คุณว่าอาตมาอยู่ในฌานอะไร อาตมาอยู่ในฌานหนึ่ง กำลังสาธยาย แจกแจงวิตกวิจารความเป็นจิตเจตสิกต่างๆให้ฟัง จิตวิตกเป็นอย่างนี้จิตวิจารเป็นอย่างนี้รูปนามเป็นอย่างนี้ สังขารกันเป็นอย่างนี้ กำลังอธิบายให้ฟัง เพราะฉะนั้นอยู่ในอารมณ์ฌานของวิตกวิจาร และมีปิติด้วย เป็นฌานหนึ่ง วิตกวิจารและมีปิติ และแถมเป็นฌานสามที่เป็นสุข จนไม่มีสุขแล้วด้วยเป็นอุเบกขา เพราะฉะนั้นฌานสามฌานสี่มาอยู่ด้วยกันหมดเลย ไม่มีแม้แต่ฌานสามเป็นสุขก็ไม่มี อุเบกขาหมด รวมหมดเลย จบด้วยเมตตากับอุเบกขา นี่ทำงานอยู่ด้วยเมตตา จิตเป็นอุเบกขา เพราะงั้นที่พูดว่าอาตมาอยู่ในฌานสี่เมื่อกี้ก็ใช่ เมตตาอุเบกขาอยู่ตลอดไปเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยจะมีชีวิตอยู่ด้วยเมตตากับอุเบกขา ซึ่งเป็น องค์สุดท้ายคู่สุดท้าย ของ บารมี10บารมี10ทัศ เมตตากับอุเบกขา พระอรหันต์อยู่ด้วยเมตตาและอุเบกขาทั้งนั้น นอกจากพระอรหันต์มิจฉาทิฏฐิไม่ได้เป็นอรหันต์จริงหรอกมิจฉาทิฏฐิเป็นนึกว่าตัวเองเป็นอรหันต์ ไม่ว่าจะเป็นสายหลับตาหรือสายลืมตาก็ตาม หลงตนเองเป็นอรหันต์ประเภทที่มิจฉาทิฏฐิก็ ไม่ได้ เป็นคนที่หนึ่ง จะต้องเป็นผู้ที่มีจิตเป็นอุเบกขาฐานที่ตัวอาศัย สองจะต้อง เมตตากรุณามุทิตากับ มนุษยชาติไม่หนีไปไหน เพราะเราก็เป็นมนุษย์คนอื่นก็เป็นมนุษย์เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเห็นเขาทุกข์อยู่ เขาไม่รู้ทุกข์เขาหลงสุข ก็เมตตาก็สอนให้เขารู้สุขทุกข์ จนเขาจะต้องเข้าใจสุขทุกข์ ไม่ใช่สงสารเขาแล้วก็ได้แต่สงสารไม่รู้จักลงมือช่วย กรุณาคือลงมือกระทำลงมือช่วย มีกรณะมีกิจทำจริงๆช่วยให้เขาพ้นสุขพ้นทุกข์ จนเขารู้จักธรรมะปฏิบัติจนกระทั่งหลุดพ้นไปตามลำดับได้พ้นสุขพ้นทุกข์ไปได้ก็ โมทนามุทิตาจิต อนุโมทนาด้วย ยินดีด้วยที่ได้ ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีมรรคมีผลบรรลุไปตามลำดับมุทิตาแต่แรกก็ ไปอยู่ที่อุเบกขา